4DBox
ไข่ไข่
ไม่ใช่แล้ว
ไก่ไก่ไก่ คุณกิ๊บดมตูดคุณแป้งคืออะไร
ไม่เป็นไรได้ดมทุกคนได้ดมทุกคน
เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มันหอมเหมือนลาเวนเดอร์ดีไหมคุณกิ๊บ
หอมหอมมากมีกลิ่นมะลิ
และนี่
กินมะลิ กินมะลิเลยนะ
ใช่
คุณพี่อาการเป็นไงบ้าง
เฮ้ยใครเดินผ่านตรงนี้
ได้
ใคร
ผม
เป็นไรวะ
น่ารัก
เอาไหม จับไหมไก่
เพราะสองคนนี้เนี่ยเหมือนลูกเจี๊ยบ
ดมตูดกันเสร็จยัง
แม่
แล้วเสร็จแล้วคนเลยคนเลยคนเลย
ดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Minecraft กับ ใครก็ไม่รู้ค่ะหน้าสลอนเต็มไปหมดเลย
มาจากไข่เดียวกัน
ไข่
ไหนตอนนี้มีใครบ้างแนะนำตัวหน่อย
เกบุรีค่ะ
ใครต่อ
แล้วต้องไป
ไงทีนี้
ใครจะต่อเลย
Christy Master
บางเต็มจอครับ มาใน
อะไรนะ
นะคุณนะคุณ
ฮัลโหลเย่วิคุงครับ แล้วก็
มานะ
ทุเรียน
ใครก็ไม่
ทุเรียน
ใครก็ไม่รู้
ทุเรียน
มา
เรียน
ทุเรียนบ้านไหน
hardcore มากหัวนาย hardcore มากโซละ
อย่าหัวทุเรียน
มอง เดี๋ยวดึงสีเหลืองออกมาแล้วปาใส่หัวเป็นมุมแมลงเลย
โอ้โหโหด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 โอเค
วันนี้เราอยู่ใน map อะไรเอ่ย
ตอแหลเกมมิ่ง
ตอแหลเกมมิ่ง เดี๋ยวยังไม่ได้อธิบายเลยไม่ใช่ฮะ คุณวี่ยังไม่ได้อธิบายเลย
เฮ้ยเราไม่ได้กดไม่กดอ่ะเราไม่ได้กด
ใครไม่รู้กดจะให้รู้เชียวจะยิงทิ้งด้วยไข่ธรรมก๊อตเลย
มา
เอามา
ตอนนี้เราอยู่ใน map ตอแหลนะคะ ซึ่งเราก็ต้องลอบฆ่าคนบริสุทธิ์ คนบริสุทธิ์ก็ต้องระแวงแล้วก็ฆ่ากันเองก็ได้
เราภาพความบริสุทธิ์แสดงว่าคุณแป้งเป็นใช่ไหม
ไม่ใช่ อธิบายให้คนอื่นฟัง เข้าใจบอก
ทำไมน้องไม้ อะไรเกิดอะไรขึ้น
ใคร
ไม่ใช่
ตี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 
เพราะแม่บอกว่าต้องฆ่าไว้ก่อน
เดี๋ยวไอ้น้องอีน้อง
อีน้องมิว
โดนฆ่ายืนเฉยๆแล้วโดนฆ่าคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมีใครอยู่ตรงกลางบ้างไหมอะตรงเนี้ย เปิดไฟหน่อย เอาเปิดไฟรีบปิดไฟ
ใครเปิดไฟน่ากลัวมากน่ากลัวมากค่ะ
เฮ้ยใครเมื่อกี้แป๊บ
โอ้ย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 ไม่โดนตีไม่โดนตี โอ้โหใคร
ใครตี
เลวร้ายร้ายกาจ
นี่เกิดอะไรขึ้นปัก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 
ร้ายกาจมาก ตอนนี้มืดมากค่ะแป้งว่าเราต้องเปิดไฟหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยแป้งโดนตีแป้งโดนตีอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณไล่ตีทุกคนเลย
การต่อสู้ครั้งนี้มีวิญญาณ มีวิญญาณมาเดิมพัน เอ้ย
เดี๋ยวพูดสองปีแล้วเหรอ รอบทดลอง
เมื่อกี้แป้งเป็นน่ะแล้วแป้งตีเรา แป้งเราก็เป็นนะเราเป็น chaser แต่แป้งตีเราตายอ่ะ
เอาเหรอเราไม่รู้
ตีด้วยกัน
แม่งคือคนร้ายในคดีฆาตกรรมนี้
เดี๋ยวรอบเมื่อกี้
แป้งก็เห็นลูวี่แบบยืนอยู่เฉยๆไงก็เลยคิดว่าเออนั่นแหละ
ผมกำลังเนียนอยู่
เนียนด้วยกันเองด้วยนะ
แล้วเมื่อกี้นะแป้งจะไปหานิวคุงแล้วนิวคุงกำลังยืนหันหลังอยู่อุ้ยเดี๋ยวไม่เนียนแล้วแบบเดินวนๆรอบๆก่อนแล้วนิวคุงก็หายไป
ก็โดนอีกน้องวิวตี
ส่วนเราเดินเดินแรดในแมป
ตาย
ตัวผู้เดียวกันตีตายอ่ะโอ้โอเคเดี๋ยวแนะนำก่อน
ไม่ได้เป็นเหรอ
เดี๋ยวคุณวี่เป็นยังไงความรู้สึกแบบนี้
โดนพูดด้วยกันตีเองตาย
แย่มากอ่ะ
มีความรู้
เขาหลังก็คิดกันบอกกันหน่อยว่าใครเป็นใครบ้างอะไร
เป็นไงกำตาท่านไง
โอเคตอนนี้เราไปอยู่ในแบบ BLACKOUT Psycho นะฮะซึ่งเป็นแบบที่เป็น
ก็มีพายุโผล่มา
อุ้ย
เดี๋ยวอุ๊ย
ไปตัวอะไรวะ
นะฮะ
อะไรวะ
เป็นอันนี้เป็นแบบที่ใช้ redstone สร้างแล้วก็ command นะฮะก็ไม่ต้องใช้ mod ในการติดตั้งนั่นเองนะฮะเข้ามาเล่นได้เลย แล้วก็แบบนี้ก็คือวิธีการเล่นก็จะมีอยู่2แบบก็คือมี Chaser กับ Survivor นะฮะที่จะแบ่งฝ่ายกันChaser ก็จะมีหน้าที่ฆ่า Survivor นะฮะ แล้วก็ Survivor ก็มีหน้าที่
แล้วก็ทุกคนเดินผูก
ต้องหาว่าใครเป็น Chaser นะต้องหาตัวจริงว่าใครเป็น Chaser แล้วก็ฆ่าเขานั่นเองนะฮะคนที่อยู่รอดนะฮะจะเป็นฝั่งชนะก็จะได้คะแนน1แต้มไปนะฮะตอนนี้มีชินิชายกับน้องวิวน้องวิวน้องวิวก็แปลกๆมาก
บอกว่าวิว
เรียกผม
จะบอกว่าน้องวิวคือคุณครูใช่ไหม
ใช่
ครับ
Teacher
ที่เขา
Hello teacher
ที่เขากลายเป็นแบบ
ไม่ใช่
ที่เขากลายเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาไปปล้นเขาไปฆ่าเพื่อนเขามาแล้วก็หมกศพเลยแล้วก็ขโมยไอดีมา
เหี้ยดุดันมาก
ทำไมเป็นคนโหดร้ายอย่างนี้
บางทีก็ดุดันเกินไปนะแกพูดความจริงอะไรอย่างนี้ไม่ดีไม่ดี
อ๋อแสดงความจริงแกฆ่าหมาเขาก่อนด้วย
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ไปทำอะไร
ตามขามา
โหดร้ายมากจิตใจ
แต่ดูอยากเล่นมาก
ฮัลโหลฮัลโหลฉันจะตามฆ่าหมาแกไม่ว่าแกอยู่ที่ไหน
ไม่สอง
ไม่ใช่จอมวิกไม่ใช่จอมวิก
เกรงใจคนอื่นเลยเนี่ย
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อกับรอบที่เมื่อกี้รอบเมื่อกี้นับปะ
กี่รอบ
เมื่อกี้แบบกดกันไปเลย
นะ
รอบเมื่อกี้รอบ basic ใครไม่รู้กด
เราพยายามตอน
ว่า
นี่แหละทำไมเรา
ใครจะตอแหลมเก่งกว่ากัน
ใครขยับเนี่ยใครขยับ
มองไม่เห็น
เฮ้ย
คนขยับเนี่ยน่าเป็นแน่
ไม่
แต่ไม่รู้ว่าใครอะไรเล่นยืนซ้อนกันซะขนาดนั้น
นี่เดี๋ยวแป้งจะยืนตรงนี้เลย ยืนอยู่มุม
หามุม
มาดิใครฆ่าเห็นหมด
ไหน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 
ใครฆ่าเห็นหมด
ฆ่าเห็นหมด
นี่คือจะไม่ออกจากจุดนี้กัน
แล้วทุกคนจะไม่ออก
ตลอดเลยอ่ะ
เอ้ยใครหาย
ดึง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 
ดึงดึงดึง
ตึงตึง
ตึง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 
เหรอนี่ทุกคนไม่ออกจากจุดนี้จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ออกเลยเหรอ
ระแวงไง
ระแวงแป๊บ
แป้งรู้นะว่าหนึ่งในนี้วิวออกเป็นฆาตกรโรคจิต
น้องวิว
หน่องวิว
ใครเป็นในนี้สารภาพมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เห็นแป้งเห็น
แป้งอะไรแป้งอยู่ตรงมุมเดี๋ยวแป้งอยู่ตรงมุม
คือไม่ใช่คือใส่ skin สีเหลืองๆเหมือนกันแล้วสับสนด้วย
อะไรวะที่ผมโดน
อีกแล้วเลย
ขอให้ความมืดครอบงำ
พวกเราละไม่ใช่หนึ่งในพวกเราละ
ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยเลย
ไม่อยู่มากอะตอนนี้
ไม่อยู่แป้งกับคุณวี่แล้วก็คุณครูสองสามคนนี้นั่งใส่
ที่ผมเดินไปเล่นๆ
ไปแล้วไงต่อ
ไม่เป็นไม่ผมเดินไปกดสวิตช์แล้วผมก็หน้ามืดตาดำมัวมองไม่เห็น
หน้ามืดตามัว
ใช่เหรอใช่เหรอ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ใช่แน่นอนเลย
ใช่ไม่ใช่
สารภาพออกมา
จะไปไหนเป็น
ใครคนนึงใครคนนึง
โคละ
อยู่ในนี้ก่อน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีมั่ว
เฮ้ยตายอ้าวเฮ้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เว้ย
ไอ้สิไอ้
เฮ้ย
ตามมาแล้วเฮ้ย
อ๋อคุณแม่
เฮ้ย
อะไรอะไรกัน
ใครเป็นใครเป็น
โอ้ยโอ้
คุณดิวคุณดิวคุณดิวสู้สู้คุณดิวไปคุณดิวไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ผม
คุณดิวสู้ไปคุณดิวไว้ลายขี่ความยศสู้เฮ้ยเฮ้ยเอาคุณดิวใช่ไหม
ทำได้ดีมาก
คุณดิว
คุณนิวตอแหล
ผมเอง
ดิวคุณดิวคุณดิว
ทำไมกันนิวคุงเหรอ
จากมุ้งมิ้งเขาเป็นกัน
คุณนิวเมื่อกี้บอกคุณนิวบอกผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นแต่ขวดยาได้เต็มมือเลย
เห็นนิวคุงโยนขวดยามาแบบกระจายอ่ะ
ผมไม่ได้เชียร์คุณนิวคุณนิวสู้สู้คุณนิวบอกผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นขวดยาเต็มมือเลย นั่นคือผมไม่รู้เลยนะตอนแรกว่าน้องไม้เป็นเนี่ยรู้แต่ว่าเห็นใครวิ่งออกไปไม่รู้
อ้าวคนนึกว่าคุณวี่สิอีก
ไม่ผมไม่ได้เป็นผมบอกแล้วผมไม่ได้เป็นผมแค่เดินออกไปเช็คเฉย
ผมแค่สันนิษฐานไงสันนิษฐานว่าเห็นพี่เดินออกไป
ๆ
ความเชื่อถือความเชื่อถือในตัวคุณวี่มีแค่ 40%
นะคะ
โอ้ยทำไมไม่ได้เป็นอีกแล้วล่ะล็อกเขาไปเนี่ย
เดี๋ยวทำไมพวกเธอต้องยืนออก
หน้าใครเนี่ยฟิวชั่นกันเต็มเลยเนี่ย
ยืนด้วยโอ้ยอย่าตีกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่มันใช่
เอาตายตายพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมายาใครมายา หนีไปไหน
อยู่ในกลุ่ม
วีปายาบอกเมื่อกี้
ไม่ใช่เมื่อกี้เราโดนลูกหลงเมื่อกี้โดนลูกหลง
คุณนิว
เดี๋ยว
อีโมงปลอดภัย
โอ๊ยตาย
บ๊ายบาย
นะคดีฆาตกรรมคนร้ายคือใครกันแน่คนร้ายคือใครกันแน่
แล้วคุณครูฆ่าเราทำไม
เอาเราไม่รู้
คุณครูฆ่าเราทำไม
เราไม่ได้บอก
ข้าวมั่วดิ
ฆ่าเราทำไม
ทำไมมันเร็วจัง
เมื่อกี้ใครเป็นอ่ะเมื่อกี้ใครเป็น
คุณครูฆ่าเรา
งงมากเลยใครเป็น
อ๋อ
นี่มันเร็วมาก
คนร้ายคนร้ายคนร้าย
คุณมี่ตกลงไม่ประกาศเหรอว่าใครเป็นอีกคนหนึ่งอะ
ประกาศแล้วก็มองอยู่เรารู้ว่าคุณครูเป็นไงเราเลยวิ่งไปฆ่าคุณแป้งแต่คุณครูก็วิ่งมาฆ่าเรา
เอฟอ้าว
เรามองไม่เห็นไงเรามองไม่เห็น
ฆ่าเราทำไมอ่ะ
ตาย
อ๋อเหรอ
เกลียดชัง
เราเป็นไม่เห็นคลิปอยู่หลังๆแล้วก็วูบเลย
โอเคไปเลย
ปกติตอนพากูไปเล่นเกมออนไลน์เนี่ยเคยเห็นเขาอ่านบทสนทนาของ NCP ด้วยเหรอ
NPC ป่ะ
เอาเอ้ย
Non Player Character NPC เอ้ยมาติดกับใครเนี่ย
CP เลยเนี่ย
ตอนนี้ต้อง
อยากอยู่
บอกเลยว่าไม่มีวันแพ้
คุณดิวทำไมคุณดิวรังเกียจผม
ทำเลย
คุณดิวรังเกียจ
ใครดับไฟใครดับไฟใครดับไฟ
ใคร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 
แหวง
มีคนออกไปมีคนออกไปใครใครออกไปใครออกไป
เขาเปล่าเขาไม่ได้ออกไปเขาอยู่ที่เดิม
ไอ้
ผมใจเย็นใจเย็นคุณครู
ออกไปอ่ะ
ไปอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะคุณครูออกไปอ่ะ
เดียวคุงเดียวคุงเดียวคุง
ผมอยู่ข้างหลัง
ใครไปใครไป
ผม
คนร้อยคนร้อยก็คือเฮ้ยโซล่ามันหายไปไหน
โซล่าเนี่ย
อยู่กับน้องไม้เนี่ย
อยู่กันอยู่ตรงนี้กันหมดเนี่ยใครออกไปกันแน่เนี่ย
ไอ้กับน้องไม้แย่
ทำไมไม่เชื่อใจหนูครั้งนี้หนูจะไวเวอร์นะ
หนูจะไปเวอร์
โอ้โห
ไม้แหละ
เสียง
หายกาดจริงๆเลย
กึ๊บไอ้ใครปิด
ใครเปิดไฟใครเปิดไฟ
แล้วทำไมทุกคนต้องรวมตัวกันอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
มองไม่เห็นโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครออกไปใครเข้ามา
คุณวีคุณวีเฮ้ยเมื่อกี้เราเป็น
คนร้ายแล้ว
เมื่อกี้เรามืดไม่เป็นเมื่อกี้เรามืดมองไม่เห็น
แล้วคุณวีบอกว่าไม่บอก
เขาไม่เห็นจะมืดเลยอ่ะคุณวี่คุณวี่ทำไมตอนเขามีสถานะเขาไม่เห็นมืดเลยเขาแค่ขยับไม่ได้เฉย
เจ้าเอ๋
เอ้ย
โอ้ยโห
เป็นหนีทุกรอบเลยอ่ะ
ใจโว้ย
จ้องตาทุกคน
เจ้าเอ๋สาวน้อย
เล่นอะไรกัน
สาวน้อย
ไม่ก็ไม่ได้เป็นไงผมก็เป็นแบบ
ไม่ต้องอยู่ใกล้ๆด้วยระแวงนะ
นิวคุง
คุณนิวอ่ะคุณนิวรังเกียจผมอ่ะคุณนิวทำไม
ตัวแบบมีพิรุธ
ยังไง
เข้าใจว่าทำไมคุณนิวต้องรังเกียจผมคุณนิวเดินถอยห่างจากผมทำไมตอนผมเดิน
เออใช่ นิวคุงมีพิรุธแปลว่าเราจับบูชายันเลยดีกว่า
อ๋อละได้
ผู้ชาย
เอาหมดค่ะ
ไอ้หนีแล้ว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 
ไอ้หนีแล้ว
เฮ้ย
ไปหมดเลย
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมแป้งบอกแล้วนิวคุงมีพิรุธ
ไม่นิวคุงไม่ได้เป็น
หายไปไหนแล้ว
กันจับบูชายัน
นิวคุงไม่ได้เป็นนิวคุงไม่ได้เป็นเมื่อกี้นิวคุงไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแล้วนิวคุงไม่ได้เป็น
บอก โอเคเลิก
ชัวร์นิวคุงไม่ได้เป็นเพราะว่านิวคุงติดตายเหมือนผม
แล้วใครเป็น
อ๋อ
เจ้าเชสเซอร์แสดงตัว
โซล่าเปล่าโซล่าเปล่า
โอ้ย
โซล่าเกี่ยวโซล่า
โซล่าเนี่ยฉันเดินมา
ตลอด
ฉันเดินมาได้ตกใจเลยบอกว่าได้เห็นฉัน
แต่เราสงสัย Gibpuri เงียบ
ก็ไม่ตกใจได้ไงก็คนอื่นเขาอยู่ในนี้การแกขุดออกมา
ใครตี
ใครตี
คนกำลังตีกัน
ไปใคร
คุณวี่เหรอ
เอา เอาแค่ต่อยเอง
ต่อยเอาต่อยเหรอ
เขาสงสัยคุณแป้งคุณแป้งอย่าจับนิวคุงบูชายันเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
ใคร
เฮ้ยโซล่าไปอ่ะ
โอ้โห
ยังไง
ใครเป็นเมื่อกี้
เรากับน้องหมาย
ทำไมเป็นบ่อยจังเลย
บอกแล้ว
โซล่าแม่ง
โอ้เราเกิดจะบูชายันนิวคุงแล้วอ่ะ
บอกแล้วเขาไม่ได้เป็นซะหน่อย
แป้งไม่ได้เป็น
ลูกหัวคุณนิวเบา
แป้งไม่ได้เป็นแป้งใส
ๆเราเป็นใครคนแรก
แป้งใส่แต่แป้งฆ่าเราตอนนั้น
ชอบมันไม่เห็นตาย
เราไม่รู้เราลืมดู
ไม่เก่งเรื่องการวิทยาเลย
เราต่อไปเลยหัวน้องไม้
คือตอนนี้ถ้าเกิดใครเป็นก็คือเราดูด้านล่างใช่ไหมว่ามีชื่อเพื่อนบอกอยู่
ว่าแล้วเป็นน้องไม้
โอ้ยจะเมื่อไหร่มันจะเลิกติดกันอย่างนี้
โอ้ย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 
มันดันบอก
เฮ้ยจริงป่ะเราว่าห้ามมาอยู่ตรงกลางดีกว่า
อ๋อ
กลาง
ห้ามมาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางทุกคนหลบมุมอ่ะ
แล้วทำไง
แล้วให้ทำไงอ่ะ
ไอเดียอะไร
ไอเดียเดี๋ยวนะ
ไ
ไอเดียที่ใช่หรือเปล่า
คุณพี่ทำอะไร
อะไรกัน
เอาดีออก
มีขุดเหมือง
โอ้
นี่เลยเหรอ
เดี๋ยวเลย
โอ้ my god
กลับไป
ใครปิดไฟใครปิดไฟอย่าให้รู้เดี๋ยวผมกลับไป
น่ากลัว
โอ้ยเบื่อจริงๆไอ้คนเล่นปิดไฟเนี่ยดูฉันดิอย่า
โอ้ย
โอ้แล้วเป็นเลย
เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
ตีตีตีอ้าว
ใครตีใครตี
ใครตีคนไรใครคนไรใคร
เมื่อกี้
คุณวี่แน่เลย
ใคร
ตายแล้ว
เมื่อกี้เหมือน
ผมที่ไหนแล้วผมตายแล้ว
คนร้ายคือใคร
คือใครคนไรคือใคร
โอ๊ยทำไม
โอ๊ยโอ๊ย
เกปุรีบอกเกปุรีเดินไปตีคุณพี่
เดี๋ยว
ก็เราเห็นมีคนขึ้นตายเอ้ยโซล่า
ตกใจ
โซล่าโซล่าเฮ้ยเฮ้ยโซล่าทำอะไรโซล่าทำอะไรโซล่า
คุณน่ะเดินมาตีเราคุณน่ะคนร้ายเปล่าไม่เนียนไอ้ห่าเรายืนอยู่เฉยๆแม่งวิ่งมาตีเรา
ใช่เหรอไม่ใช่เราใช่ที่ไหนเราเห็นแบบใครโดนตีเราก็เลยไปช่วย
ไม่หาอะไรเราเห็นคุณพี่ตีใครก็ไม่รู้ตายคุณแป้งเรา
ไม่เราไม่ได้ตีเลยเราแค่โดนไปเฉย
เราระแวง
จะด่า
ทุกคนที่
เราระแวง
ถามคุณแป้งว่าคุณแป้งโดนใครฆ่า
ขวางหน้าแล้วตอนนี้
ไม่โดนใครก็ไม่รู้ค่ะ
คุณแป้งบอกไม่ได้คุณครู
ไม่ได้เป็น
น้องไม้เปล่าน้องไม้เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เล็กหรือเปล่ากิ๊บเล็กเดินวนเนี่ยกิ๊บเล็กเดินวนเอาใครปิดไฟใครปิดไฟ
ไม่ใช่เรา
ให้ปิดไฟ
ใครปิดไฟใครปิดไฟใครปิดไฟนิวสู้สู้คุณนิวสู้ตาย
เออ
ตามมาได้ไหม
ไม่ใช่เรา
โซล่าสู้สู้โซล่าสู้ตาย
เห็นไหมเราตี
ไฟลายขี่ความสู้
ผมรู้แล้วใคร
ได้แค่กระโดด
แต่ไม่เห็นนะแต่ดู
เกบุรี
เราสามคนไม่ใช่
ไว้เลย
เกบุรีสู้สู้เกบุรีสู้ตายเกบุรีไว้ลายขี่ความจนสู้
ไม่ใช่กองกันไว้กองกลมกันไว้ไม่ใช่ถูกแข่งกันทั้งคู่เมื่อกี้
สายแข็งไหนไหนใครสายแข็งน้องไม้เปล่าน้องไม้สายแข็ง
แข็งยังไง
มาวัดดวงกันใครแข็งอ่ะ
เฮ้ยใครแข็งดาบดาบแข็งดาบแข็งเฮ้ยเอาโดนได้ไงได้ไง
อะไร
โอ้ยทนดู
เกมนี้งานนม
ได้ไงเลยอ่ะน้องกิ๊ฟอยู่ห่างจากพี่ตั้ง5บล็อกทำไมตีถึงอ่ะ
ฮะอ๋อหนูอันนี้หนู trick อะหนูรู้ trick อะพยายามกดตีรัวๆแล้วมันจะโดนมันจะมีจังหวะ
มีทริค
อย่างนี้นี่เอง
เมื่อกี้แป้งเป็นคนร้ายนะเฟ้ยแป้งโดนฆ่า
แล้วแป้งโดนใครฆ่า
ไม่รู้
เรา
เมื่อกี้แป้งบอกว่าเราโดนเราฆ่าแต่เราบอกว่าเราไม่ได้ตีใครเลยนะ
เออเราไม่รู้ว่าใครฆ่าเราอ่ะ
แล้วใครฆ่าคุณแป้งอ่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นพวกเดียวกับเราอ่ะไม่เห็นมีชื่อขึ้นเลย
ใช่ใช่มันจะไม่บอกไงต้อง
จะไม่บอก
ต้องตอแหลกัน
อ๋ออันนี้คือเดาแล้วใช่ป่ะ
ใช่เมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเค
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ
ใช่เมื่อกี้ชื่อคุณแป้งก็ขึ้นอยู่กับเราไงซ้ายล่างอ่ะ
ทำไมโซล่ามีดาบ
ซ้ายล่าง
แต่คนอื่นจะไม่เห็นแต่เรา
ติดไม้
โดนโซล่ามีดาบอ่ะ
เฮ้ยโซล่าขโมยดาบ
โซล่ามาเลย
ฮัลโหลเสียงเขาเบาหรอทำไมทุกคนพูดแทรกหมดเลยอ่ะ
ได้ยินอยู่ได้ยิน
เขาบอกว่าเมื่อกี้ชื่อมันขึ้นนะเออเขาเห็นชื่อคุณแป้งไงเลยพยายามวิ่งไปหาคุณแป้ง ซ้ายล่างอ่ะซ้ายล่าง
หรอเราไม่เห็นน่ะแต่ลองใหม่
ตอนเข้าเกมนะครับผมเข้า
เกมปุ๊บจะเห็นซ้ายล่างครับผม
นี่แปลว่านี่จะตัวติดกันใช่ไหม
เอ๊ะแต่
ใช่
ปิดแชทไว้หรือเปล่า
กด enter ลองกด enter ดู
ลองกด enter ดูจะ
กดทีกด enter ไม่ก็
มีข้อความ
เห็นปะ
อ๋อมันมีเขียนตอนแรกใช่ไหมโอเคโอเคเห็นละ
ใช่ใช่ใช่
เริ่มเลย
enter ได้